หลังจากการแข่งขันในวันนี้จบสิ้นนะคะก็จะเป็นพิธี ปิดการแข่งขันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการมอบของรางวัลต่างๆให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง 4 ทีมสุดท้ายแล้วก็อีก 20 ทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ในรอบคัดเลือกนะคะ
ครับกลับมา
ครับผมก็ตัดมาที่เกมที่2นะฮะ
ครับผม
และในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะนักกีฬาของเราทั้งสองทีมก็พร้อมแล้ว
แล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะคะเมื่อพร้อมแล้วดิฉันขอส่งมอบเวทีให้กับทั้งสองทีม
แบน เป็น โอมีนนะฮะ
YeeBai โปรดักชั่นและฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
แล้วก็ลิเลียนานะฮะ
ครับผมก็เกมแรกนะครับเป็นทางของฝันให้ไกลไปให้ถึงครับที่เก็บ YeeBai Production ไปได้ 1-0 นะครับผม เกม2ครับ YeeBai Production ต้องเอาจริงเอาจริงแบบเอาจริงแล้ว
ครับแล้วเขาจะแก้เกมยังไงต้องมาดูกันนะ
ครับผมก็
แล้วเลือกแบนเป็นลิกเตอร์นะครับทางฝั่งของ
ครับผม
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ครับแล้วก็
ทางฝั่งลูกอธิการเขาจะเลือกแบนเป็นอะไร
ต้องมาติดตามกันครับเกมแรกนี่สนุกมากครับผม
โอ้ยผมคอแหบเลยครับ สนุกมาก
นี่อยากได้ชามะนาว
ครับอยากได้ชามะนาวครับ แล้วเลือก first pick เป็นนาคอสนะครับสำหรับฝั่ง ทางฝันให้ไกลไปให้ถึง
ต้องบอกว่าดูเดือดเข้มข้นสมเป็นนัดชิงชนะเลิศจริงๆนะครับพี่เต้
ใช่ฮะสุดยอดฮะ เอาตั้งแต่เกมแรกกันเลยทีเดียวดูเดือดเผ็ดมันฮะมีทุกค
ครับผม
รบทุกรสชาติ
ดูเดือดเผ็ดมันเปรี้ยวหวานมัน
ครับมีขมด้วยฮะ ฮะ
ชอบของขมไหมครับ
<coughs> ไม่ชอบมาชอบของเค็ม
<laughs> ได้ข่าวว่าเราชอบของหวาน
ชอบหมดฮะ
<laughs>
ไม่ชอบขมขมชอบมีเค็มมันหวาน เฮ้ยอาญา ไม่หลุดแล้วฮะ
อ๋อนาคอสมาแล้วครับเบาด้ามมาครับ
อาญาไอ แล้วเลือกมาเป็นเบาดำครับงานเป็นศพครับงานเป็นศพมาฮะ
โอ้งานเป็นศพของทาง YeeBai ฮะ YeeBai ต้องเหมาะกับฮีโร่เขียวๆ
เอาแล้ววีล่าไม่เห็นจับสักเกม
โอ้โห มาเกมนี้มีดาแปลกขึ้นมาแล้วครับเบาด้ามครับ
เริ่มต้นที่เกมนี้ ไม่แปลกฮะปกติฮะ
เบาด้ามเป็นของ ฝันให้ไกลไปไม่ถึง
แล้วก็ลัมเบอร์นะฮะลัมเบอร์ของฝันให้แกไปถึงแล้วเบาดำเป็นของฝั่ง
ก็ยังไม่เคยเห็น นำมาใช้นะฮะ YeeBai
YeeBai นะฮะต้องขออภัยด้วยฮะแทนพี่น้ำพี่น้ำเบอร์ฮะ
เบอร์ครับผม
เบอร์มันชื่อเลยลัมเบอร์
ลำเพลิน ลำเพลิน <laughs> <laughs> จังหวะนี้ลำเพลินมา
แล้ว จงกับจุดเซฟจะ เลือกเป็นอะไรจะพลิกเป็นอะไร เอาอะไรมาคู่กับเบาดำเอ้ยไม่ใช่เบาดำสิลัมเบอร์
ความโหดร้ายของ อ้าวสกัด
พลิกมาเป็นสกัด
สกัดนี่คือ เวลาเขาเลี้ยงบอลมาแล้วเราก็เอาเคลียร์ออก
นั่นฟุตบอลฮะใจเย็นฮะ
นั่นสกัด
นั่นฟุตบอลฮะ
คุณต้องแก้ให้ผมดิ ไหนบอกให้ส่งมาจะส่งให้ มาเลยส่ง
แล้วพลิกมาเป็นคิกซี่ฮะไม่ใช่สกัดอย่างที่เราคิดนะครับ
แล้วก็คิกซี่ฮะเป็นตัวเลนกลาง
ถือว่าเคาน์เตอร์วีล่าได้ดีครับเพราะ คิกซี่เช็คพุ่มได้ดีค่อนข้างดีทีเดียว
แล้วก็ ซูก้ามาฮะผม
แล้วเลือกมาเป็นซูก้าหรือแพนด้านะครับที่เราเรียกกัน
แพนด้า
ตามลักษณะรูปร่างของเขาเลยของฮีโร่เลย
เวล่าซูก้าเบลดัมนะครับ YeeBai ตอนนี้ แล้วก็ทางฝั่งฝันให้ไกลไปถึงมีนาคอสลัมเบอร์คิกซี่ครับผม
เขาจะพลิกเป็นซูก้าหรือเปล่าก็กำลังคิดอยู่
อาจจะเป็นซูซูกิ
หรืออาจจะเป็น มีฮีโร่ตัวหนึ่งซึ่งเป็น meta เช่นกันแต่ผมยังไม่เห็นใครจับเลย
อ้าว แล้วเมื่อกี้ที่กูเล่นไปคือคุณไม่เล่นกับผม
ไม่เล่นฮะไม่อยากเล่นฮะไม่อยากเล่นแล้วเหนื่อยฮะ
<laughs> โอเคเอาของคุณเต้ยก่อนคุณเต้ยว่าไงเมื่อกี้
<coughs> ผมจะบอกว่ามันมีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งซึ่ง offlane เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆด้วย
ครับผม
แต่เขาไม่น่าจะเลือกมาเพราะว่า
เขาชื่ออะไร
เขา เลือกซูก้ามาแล้วไงเขาชื่อวูคองครับวูคองครับตัวนี้จะไม่ค่อยสู้ซูก้าเท่าไหร่
คุณพูด วูคง
แต่ก็เป็นตัวล้วงที่ดีเลย
แต่ถ้าเล่นดีๆวูคองถ้าเล่นแล้วโชคดีอ่ะติดชี้ทุกตาครับ
ทุก
คือเก่งมากนะแต่ผมเล่นอ่ะไม่เคยติดเลยคุณเต้ย
เลิกเล่นเถอะฮะเลิกเล่นไปเลยฮะ
ใช่ครับผมเลยไม่เล่นเลยวูคอง
เลิกเล่นไปเลยฮะ
โอ้โหแบบ
ต้องผมฮะผมเล่นนี่ผมไม่อยากจะคุยฮะ
ไม่มีดวง คุยซะหน่อย
ฮะ ไม่ขี้เลยฮะ
<laughs> ต่างจากกูตรงไหนวะเพื่อน
ฮะ จะว่าเล่นคีทุกดอกก็ดูจะขิงไป
เฮ้ยแต่ก็เลยบอกว่า
แต่ผม
ไม่คีสักกระดอก
ไม่คีฮะเน้นคิวฮะไม่เก็บ่คีฮะเก็บคิวฮะ
เย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำหรับ ฮะไม่อยากจะคุยฮะ
คุยไป
ไม่อยากจะคุยเลย
ทำไมคุยก็เงียบไป
ฮะเอาเงียบก็ได้อะผมกลับบ้านแล้ว
ยอก
งอนแล้วงอนแล้ว
เอาครับก็ทางฝั่ง YeeBai แบนครบ4ตัวแล้วนะก็มีลิเลียน่าอะไรอีกเนี่ย
ใช่ฮะก็มีลิเลียน่ามีอายาลาวิวเอลสุนะครับทางฝั่งของ
อาญา แล้วก็เอลซู ทาง ของฝันไกล
ฝันให้ไกลนะครับ แบนเป็นของโอเมนลิกเตอร์ไฮยาเตะและคาเฟนี่ครับ
ผม ลิกเตอร์ ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นพิก
ถ้าคาปูชิโน่นี่จะทำให้ผมไม่ง่วง
ครับเป็นเอสเปรสโซ่ก็ดีฮะ
ขอบคุณครับที่ไม่ทิ้งกัน
ถาม ครับผมจะไม่ทิ้งคุณฮะ
กูทิ้งกูหลายรอบแล้วมึงอ่ะ
แต่กูจะทิ้งมึงฮะ
เอ้ย The Joke
แล้ว พลิกมาเป็น โจ๊กเกอร์เอามาเจอสลิมห้น่อยฮะ
The Joke โอ The Joke ตอนที่เขาชิงเจอกับอะไรนะเลดี้ลัฟฟี่ปะ
ผมไม่แน่ใจ
เลดี้ลัฟฟี่ โหดมากฮะ
อยู่ที่คนเล่นฮะ
อ้าวเปลี่ยนเป็นฟินิก
แล้ วเปลี่ยนมาเป็นฟินิกนะฮะ ฟินิกนะฮะ
แล้วก็สกั ดที่จะไม่กด ก็จะเอา
ยังไม่กดฮะ
แต่โจ๊กก็กดไปแล้วเอากดเรียบร้อยครับผม
แล้วกดมาที่โจ๊กเกอร์พลิกเป็นสกัด
ครับผม
พลิกสุดท้ายนะฮะแล้วบูมอายัน
สกัดนี่คือทำให้สมองดีนะครับ
บูมอายันเขาจะพลิกเป็นอะไรฮะ
สกัดนี่ทำให้สมองดีนะพี่
ผมตามไม่ทันนะโทษที
นั่นซุปไก่ฮะ
ฮะโทษทีฮะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ช่วงนี้ก็จะตื้อๆหน่อยแล้ว
อ้าว
พลิกมาเป็นซินิเทียนะครับ
โอ้โหไม่คิดว่าจะเห็นนะก็ได้เห็น
มาดูฮะใครจะเป็นคนฟาร์มฮะฝั่ง
โอเคฮะ
YeeBai เป็นซินลูกอธิการเป็นคนฟาร์มฮะ
ยีไปกับ โอ้โหซินิเทียนะฮะ
แล้วฝั่งนู้นเป็น ฟอนแทปเปอร์นะฮะ ฝ
นาคอส
นไหมหรือฟอนไหม
ฝน ฝนก็ได้
ผมไม่รู้ชื่ออ่านชื่อผิดขออภัยด้วยฮะ
ฝนทับ ช่างเถอะครับเรียกว่านาคอสแล้วกัน
แต่เรียกชื่อฮีโร่นั่นจะง่ายกว่าเนาะ
<laughs> ใช่ฮะลูกอธิการปะทะกับฝนนะฮะ จักใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้ครับแต่ก็ฟังเอา
คุณเลือกฝั่งไหนครับดูจากฮีโร่แล้ว
ผมเชียร์ฝันนะ คุณชอบยี
ถ้าเป็นเรื่องไฟนี่ผมว่าไม่แน่นะ เป็นเรื่องไฟนี่ ผมยกให้ทาง YeeBai เลย ส่วน สปินพุทนี่ต้องยกให้ฝั่งทาง ฝันให้ไกลไปให้ถึงอยู่แล้วเพราะมีนาคอน แต่เรื่องไฟนี่ต้องให้เขาอะ ตอนนี้ก็ทางฝั่งฝันให้ไกลนะครับ นำ YeeBai อยู่เป็น1-0 เกมนะครับหรือ0-1 เกมนะฮะ แล้วเปิดมาเริ่มเกมฮะ แน่นอนนะฮะ support ก็ต้องเดินคู่กับ mage นะครับ patch นี้นะครับเป็นการเดินเกมใน patch ปัจจุบันนะฮะ แล้วเป็น patch ก่อนๆนี่เขาจะอยู่กับ carry นะครับ ยังไงด้อมๆมองๆดูเชิงกันก่อน ยังไง เอา
ครับ มีเน็ตกระตุกเล็กน้อยครับผม
โทษทีฮะ
ปกติครับผมเน็ตกระตุกเล็กน้อย
อินเทอร์เน็ตช้านิดหน่อย
นะครับหมอลำฮะหมอลำ
ไม่มีอะไรมากแล้วยังไง
อ๋อแล้ว
มา stun ไป
ผมชอบมากเลยฮะส่งหัวใจให้ใครแล้วคนนั้นสตันครับผมแล้วยกทีนึง
โอ้ ใช่ฮะ ยังไงยก
ยกยังอยู่ยัง
ยังไม่มีประเด็นยังอยู่ยังไม่เกิดศพ
ไม่เกิดศพนะ
ยังไม่มี first blood นะฮะ
ครับผมนะมาดูสลิมตอนนี้นะ
ยังด้อมๆมองๆกันอยู่ยังดูเชิงกันอยู่
ครับข้างบนเกิดอะไรขึ้น
ยังไงสลิมปาหอกไปโดนใครไหมไม่โดน
ไม่ครับเป็นเบาดำครับตรงกลางโอ้โหแล้วยกไปทีนึง
เบาดำ ยกไป
คุณรู้จักคำว่าหมอลำไหม หมอลำหมอลำ
ไม่รู้ฮะ รู้แต่หมอฮะ
<laughs> หมอยังเพื่อน
นะ หมอเถื่อนอะ
<laughs> อะไรเนี่ย
บอกว่าจะส่งมามั่วซั่วคิดไม่ทัน
โอเคฮะข้างบนก็ยังไม่มีอะไรครับยังเป็นจังหวะฟาร์มอยู่ครับ
นี่คุณคิดว่าผมเป็นตลกหรือไงเนี่ยโอ้โหส่งมาเรี่ยราดเหลือเกิน
อย่างใบพดพัฒพืช
ปึ๊ดปึ๊ด พอกูไม่เล่นแล้วไม่เล่นไม่เล่น
จบแล้ว อย่างสีเหลือง
เราไม่ใช่ตลก yellow
มีด
อีโต
พอละแค่นี้แหละ
พอเหอะพอเหอะคนละตับเลยอ่ะคนละตับเลยอ่ะ
ดูเกมกันต่อดีกว่าฮะ
อย่าเล่นเลย
ครับผม จังหวะนี้สกัดเข้าไป
ยังไงสกัดมา อ๋อมาแค่
ยังไม่มีศพฮะ
โป๊บ damage นิดหน่อยฮะแล้วกลับไป
โอ้ยยังไม่มีอะไรครับก็เป็นการฟาร์มกันอยู่
ตอนนี้ Abyssal Dragon กำลังจะเกิดในอีก8วิ ตอนนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่เลน
สลิมป๋าหอกมา
เอาปาดไปหนึ่งทีโป๊ไปหนึ่งทีก็เจ็บอยู่ฮะลดเลือดลดไปข้อหนึ่งฮะ
ไม่มีอะไรแล้วครับ เรามังกรเกิดแล้ว
แล้ว ยังไงฮะ
อุ้ยแล้วลอยขึ้น
ใครจะเป็นคนได้ยังไง
ครับจังหวะนี้มีประเด็นครับหมอลำมาแล้วครับ
ไงอ่ะแล้วลัมเบอร์มาหมอลำไม่ได้แล้วงัดลัมเบอ
ลัมเบอร์เอาได้เอาเบอร์โดนจบลัมเบอร์โดนเรียบร้อย
ร์ตายลัมเบอร์ไปถีบกันไปฮะ
ครับผม
ก็ถือว่า เป็นเรื่องปกติยังเกมยังปกติกันอยู่
เกมยังธรรมดาอยู่นะครับ
ยังไม่มีเกมฝั่งไหนนำฝั่งไหนตามนะฮะ เพิ่งต้นเกมครับดูกันไปก่อน
ดูกันไปก่อนเหมือนคบกันนะฮะก็ดูใจกันไปก่อนนะครับผม
อันนี้ก็เล่นเลี่ยราดเหลือเกินฮะ
<laughs> เขียนแล้วจังหวะนี้
ยังไงฮะสกัดด้อมน้องมอง
ยีใบมา 3 คนยีใบมาเรียบร้อย
ขอเคลียร์ creep หน่อยอยากเคลียร์ creep แล้วโดน stun
ดิขออนุญาตเคลียร์คลิปแล้วก็เข้าป้อมโอ้แต่ด้วยความถึกทน
โดนเข้าไปทุบทุบทุบโอ้ยังรอดไปได้ครับดีนะถ้าเป็นสกัดถ้าเป็นตัวอื่น
ถ้าเป็นตัวอื่นก็น่าจะล่วงตั้งนานแล้วพี่เต้ย
ครับอย่างเช่น นาคอสลิงอะไรแบบเนี้ย
ไวโอเลตนี่น่าจะไปง่ายเลย
หมายถึง offlane
ครับพี่
ครับตอนนี้เริ่มขัดขากันแล้วครับ ตอนนี้เริ่มขัดขากันแล้ว
<laughs> เริ่มไม่รู้ว่า จะไปทางไหนฮะ
ฮะ ยังไงฮะ
เอาครับ
เอายังไงยังไง
เอาเดินตุ้มๆจ้าเอ๋
จ้าเอเบาดำ
motherfucker อ๋อยัง
แล้วเบาดำยังไงเบาดำกอดป้อมไป
ไม่มีอะไร กลับเข้าป้อมไปแล้ว
ปาหอกไปไม่โดนใคร โจ๊กเกอร์ยิงไปก็ไม่โดนใครเช่นกัน
นั่นนะสิครับ แต่ทางฝั่ง ฝันให้ไกลไปให้ถึงนี่เดินสี่นะฮะตอนนี้ เดินสี่เดินสี่ตลอด
เดินมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ครับคำนี้
<laughs> โอเคฮะเอา
จะบอกว่า
เดินกันสี่คน
เดินเกม4คนฮะ
โอเคครับ
โอเคฮะเดิน4มันแปลกๆไงไม่รู้ฮะ
<laughs> ไม่มีใครคิดหรอกครับคุณเต้ยถ้าคุณไม่พูด
ผมพูดให้คิดฮะไม่
โอเค
ผมบอกตรงๆเลยฮะเพราะผมคิดก่อนแล้วฮะแล้วผมค่อยพูดฮะ
ครับเพื่อน อย่างเงี้ยปลาหอกมาไม่มีอะไร
แล้วปาเข้าไปไม่โดนใคร
เฮ้ยแต่ข้างบนซูก้า
ตอนแรกยังไม่มีอะไรหรอกฮะลอง late game เดี๋ยวคอผมก็แหบเองฮะ
ครับผม
เสียงผมก็จะไปฮะ ตอนนี้ ธรรมดาครับรอบ grand final ก็
แต่จังหวะนี้ฟาร์มกันไปก่อนครับไม่บวกพร่ำเพรื่อ
ฟาร์มกันไปก่อน ยังไม่ค่อยกล้าเล่นกันเท่าไหร่ครับใช่ครับ รอเพื่อน
มาทำตรงกลาง
โอ้ยถ้า
โอ้โหเต็มหัว
เล่นแรงแล้วมาเจอเกมอย่างนี้นะ ร้องไห้แหละผมอ่ะ
ครับผมทำไมครับ
มันตึงฮะ
ตึงเกิน
ไอ้นี่ก็ส่งเลียราดเหลือเกิน
<laughs> มันตึงข้างล่างครับโจ๊กเกอร์ยิงทักทายครับ ซาโตรุเข้าไป
โกโจซาโตรุ
เอาเป็นญาติอะไรกับคนญี่ปุ่นไหมฮะ
ยังไง เขาไม่ได้เป็นฮะเขาติดอนิเมะฮะ
<laughs> คุณเต้ยติดไหม
โอ้ยผมไม่ได้ติดอนิเมะผมติดอย่างอื่นฮะ
ครับ
อย่าไปต่อนะฮะอย่านะฮะอย่าไปต่อนะฮะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ต่อแน่นอนครับ
เดี๋ยวปาไปไม่โดนใครครับ
นี่ครับครับเช็ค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 วางเช็คเช็คแล้วเบาดำอันตีโอ้โหสองแล้วโดนแล้วยิง
ยังไงเบาดำ ulti ไปแล้วโดน 2ยก 2 knock up 2ยังไงแล้ว
น็อกเอาท์สองแต่ว่าฟิกเกอร์หนีไปได้ครับ
ฮุ บหนึ่งฮุบหนึ่งก็เสีย
หุบหนึ่ง
flicker ไปฮะ
โอ้เกือบตายครับโอ้โห
โอ้โหวีล่าเลือดเหลือก็จึ้งหนึ่ง
โกโจซาโตรุนะครับ
โอ้สมกับเป็นโกโจจริงๆครับ แต่โกโจเป็น
โอ้โห เกือบได้แล้วก็
โกโจเป็นผู้ชายนะไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ
นั่นน่ะสิ แล้วก็ได้ อพิซซ่าดราก้อนไปนะครับ
ครับ ก็ ทางฝันให้ไกลก็ได้เป็นอพิซซ่อไปนะครับ
ใช่ครับผม
เอาแล้วครับแล้ว
แล้ว
Dark Slayer เพิ่งเกิดครับยังไง
โอ้โหแรงมาก
วู้วู้ผมบอกแล้วว่าคิกซี่อ่ะเล่นง่าย
โอ้
damage แรงใครๆก็เล่นได้ใช่ครับผม
หมายถึงตัวเนี้ยครับ ใช่ครับผมสุดยอดจริงๆโซนเทพมาก
คุณเห็นไหมแล้วโซ นแบบ การดักพุ่มอย่างเงี้ยกันได้
แล้ว
สบายเลย
ป้อมแรกครับ YeeBai โดนเอาไปแล้ว
ถือเป็นการนับตัวที่ ฉลาดเอาเรื่องฮะ
ครับผม ป้อมแรกก็เสียไปแล้วครับสำหรับ YeeBai มาดูว่าเกมนี้ YeeBai จะ สามารถที่จะกลับมาได้หรือเปล่า
เอาใจช่วยฮะ
เอาใจช่วยทั้งสองทีมฮะไม่ได้อยู่ทีมใดทีมหนึ่งแล้วข้างบนโจ๊ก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 หมูโจ๊กไก่
จก เสีย flicker ฮะ
แต่ก็ยังรอดอยู่แล้วเบาด้ำงัดแต่เพื่อนไม่อยู่
เบาดำงัดเพื่อนไม่อยู่
เราไงต่อ
จะเอาเบาดำ
ไม่มีอะไรขึ้น
ผมว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใจ ulti ให้เบาดำแล้วเขาไม่เล่นด้วย
นาคอสโอ้โหนาคอสโดนยก
นาคอนมาเจอพุ่มกินพุ่มไม้กินคนโอ้
แล้วเอายกได้ โอ้
เรียบร้อย
ยเอาครับ
ตรงโกโจซาโตรุ
มาฮะเขามาแล้วอ้าวแล้วข้างบนโจ๊กเกอร์เก็บไปได้แล้วก็ได้ป้อมด้วย
เขามาแล้ว เอ้า อ้าว อ้าวแล้วไงครับ
โอ้โห YeeBai
มาดูป้อมกลางครับมาดูป้อมกลาง
ป้อมกลางฮะ
ป้อมกลางยังไม่เสียครับ
ยังไม่เสียครับ
อย่างนี้ไม่คุ้มครับทาง YeeBai นี่ คิดหนักเลยฮะตอนนี้เกมเริ่มตามแล้วครับ
ใช่ครับผม ครับผม
การเงินก็เริ่มห่างไปเรื่อยๆฮะ
ยีใบ เสียป้อมไปสองฝั่งแล้วนะฮะ
ถึงสกอร์เขาจะเสียไป2ตัวนะฮะทางฝั่ง
แล้วไงแพนด้าโดดเข้าไหมเข้าสกัดแล้วสกัดกระชกโอ
แพนด้าโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ยก้
ยยังแข็งอยู่
สกัดไม่เล่นด้วยฮะสกัดต้องการเคลียร์ creep เฉยๆครับ
สกัดไปเลยแล้ว สกัดยกแล้ว
แล้วยังไงแล้ว flick เข้ามาปุ๊บเรียบร้อยครับไม่เหลือฮะถ้า flick เข้ามาแบบนี้
มาเข้าโอ้โหเรียบร้อย ได้ป้อมคืนหรือเปล่าครับจะได้ป้อมคืนหรือเปล่าครับ
ยังไงก็ได้ครับ
แล้วดาร์กไปตกเป็นของโจ๊กเกอร์ไปแล้วครับ เอาครับ
แล้ว
ทางนี้
Dark Slayer เหรอ
ใช่ครับ ครับดูเกมก็ตึงทั้งคู่นะฮะคือมีจังหวะแบบแลกหมัดตลอดเลยนะครับผม
ใช่ครับ เช็ค ลัมเบอร์เช็คพุ่งไปไม่มีใครแล้ว คิกซี่เช็คพุ่งไปเหมือนจะโดนนะครับ
ครับผมแล้วจังหวะนี้เวล่า
ทางฝั่งลูกอธิการได้เป็น Broken Spear นะครับ
ครับผม มันดีไหมครับจัง item นี้
ซึ่ง มันเป็นเจาะเกาะครับแล้ว อัตราเจาะเกาะเพิ่มตามเลเวลครับเจาะเกาะอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
50-60 ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับแล้วเช็คจังหวะเช็คพวกนี้มา
แล้ว
แล้วก็เรียบร้อยโอ้
stun ไปเรียบร้อย
ย
ชุดเดียวคิกซี่ยังไงฮะโอ้โหต้นครับยังไง
ชุดเดียวหายเลยฮะ แต่นาคอสก็โดนเก็บไปเหมือนกันครับนาคอสโดนสลิมเก็บแลกหมัดตลอดกันครับ
อย่างนี้แลก assassin กันไปฮะ
ครับผม ไม่มีใครยอมเสียเปรียบฮะฝั่งหนึ่งได้ฝั่งหนึ่งก็ต้องได้ครับผม
ได้สุดยอดฮะเป็นเกมคุณภาพแล้วตรงกลางมีประเด็นอะไรไหม
แล้วตรงกลางมีประเด็นเวลาแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหเบาดับ
ปีล่าเรียบร้อยเป็นคิวของ
ว่าเป็นคิวของลัมเบอร์นะครับที่
โจ๊กเกอร์นะครับ
จังหวะถูกเราจังหวะนี้
เอาถูกไป
สลิมเรียบร้อย
โอ้ย
หนีทันนะแบบ
แล้วคีบเข้าครับยังไงฮะแล้ว
ทีมเข้ายังไง
โจ๊กเกอร์ก็ยังอยู่
โจ๊กเกอร์ก็อยู่จังหวะนี้แต่ว่าคีปก็โดนเคลียร์ไปเรียบร้อย โอ้โหแต่ยุทธการสกัดมาเอาป้อมครับ
ก็ ใช้ได้ฮะเพราะ skill 2ของเขาทำ damage กับป้อมเช่นกันครับ
เหมือนเลือกตัวมาพร้อมที่จะแบบที่จะแยกไป
แยก split push ครับเขาเรียก split push ครับหรือแยกดันนะ
ครับผม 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 นั่นแหละครับ แบบเป็นงานเป็นการมากครับแล้วก็ได้อพิโซดากอนอีกแล้ว
งานนี้
งานนี้แบบฝันให้ไกลไปให้ถึงจะถึงฝันไหมฮะ
เหมือนฟอร์มเขาดีมากเลยนะทาง YeeBai แต่พอมาเจออย่างนี้เอา
ใช่ครับเราจังหวะนี้ก็ดอเล็กเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลัมเบอร์แทนตี้
จ่าย ulti ไปจ่าย ulti ไป ถือว่าสวยครับใครทางฝั่งเบาดำได้เยอะมากๆฮะลดเลือดลดเหลือ
แล้ว เราสวย โอ้โห แล้วยังตามอยู่ยังตามอยู่
60% แล้วหุบแพนด้า เฮ้ยหุบสกัดดิ
ลัมเบอร์
โอ้ตาลายหมดแล้วขออภัยด้วยฮะ
<laughs> ครับผมไม่เป็นไรครับผมก็พูดผิดบ่อยๆเหมือนกัน
ต้องเติมฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เติม
ครับ จังหวะนี้อุกที่กลางเข้ามา ไม่ได้โอ้ตามดูตามอยู่
แล้วเอา โดนเอาแล้วแลกกดแลกเลือด
ตามอยู่ยังไง ยังไงยังไงโอ้โห
แล้ว ลูกอธิการจ่ายอติไปแล้วนะฮะ
คิกซี่ฮะ skill เดียวครับหายไปครึ่ง
อย่า ผมบอกเลยคิกซี่เกมนำครับเป็นงี้เลยฮะ
หายไปครึ่งหลอด
นี่ฮะสาเหตุที่เขาแบนกันฮะบางที
ยังไงครับยังไงครับ
แต่คิกซี่นี่ ถ้าผมเป็น YeeBai นะ
ครับผม
ผมไม่ค่อยชอบซินิเทียเท่าไหร่ผมเล่นไม่ค่อยเป็น
ครับ
ผมเจอตัวอื่นมาอย่างเช่น
แล้ว
คีล่าอะไรแบบนี้อันนี้ผมความเห็นส่วนตัวนะ
ครับผม
แต่ก็อยู่ที่ skill play ครับ
ครับแล้วจังหวะนี้นาคอส
จะเก็บเป็นของทางด้าน Dark Slayer ครับเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย คุณต้องบอกว่าทั้งการเงินและการคิวป้อมนี่คือ
ค่อยๆพูดนะทั้งการเงินและป้อมนะฮะ
ฝันให้ไกล ครับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับมาดีมาก
นำโด่งเลยฮะ ตอนนี้เงินนำอยู่ประมาณ 3,000 ครับทางฝันให้แกไปถึงขอดูยอดเงินของ
ครับผม
แต่ละคนนะฮะ การเงินเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ก็เฉลี่ยเท่ากันฮะ
ครับผม แต่ถ้าจนมากๆนี่คือของ
โอ้ไม่ได้ผุดได้เกิดนะผมบอกเลย
บาวดัมฮะที่อ้าวเรียบร้อยครับ
เอา ไม่ได้จับตา
กำ ลังพูดกันอยู่ฮะ
ขอโทษทีฮะ
อ๋อแต่เป็นทางฝั่งของโจ๊กเกอร์นะที่ตายแล้วจังหวะนี้ยีใบ
แล้ว ยังไงแล้วทางฝั่งนาคอสได้ป้อมไป
อ้าว แล้วนาคอสจะออกได้ไหมนาคอสโดนยก
นาคอสไม่น่าได้ฮะ
นาคอสโอ้โห
วีล่ามาแล้วครับนาคอสไม่รอดแน่นอนฮะ
เอาแล้วครับ YeeBai ครับ YeeBai comeback เปล่าครับ แล้วลัมเบอร์ว่าไงโดนต่อยล่าง
ลัมเบอร์ปอซ่าน่ารัก
ตามแล้วจังหวะนี้
ยังไงเอาติดสถานะซีซีอีก
เข้าไม่ได้ครับเราปาไปปาเช็คไปไม่โดน
ไงปาไปโอ้ไม่โดนใคร ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่ฮะ
ฟิกมาคนเดียวว่าไงหนู
เขาไม่ได้ฟิกฮะเขา skill ไป
ครับผม
ใจเย็นฮะ เปิดดู
ก็กลับมาเหมือนเดิมฮะตอนนี้ตึงอยู่เหมือนเดิมครับทำอะไรกันไม่ค่อยได้ครับตอนนี้
ตึงจริงๆครับเกมที่แล้วก็ตึงเกมนี้ก็ตึงฮะ
ตึงทุกเกมครับผม
สมกับเป็นรอบชิงจริงๆฮะ
โจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์เคลียร์คลิป
ครับอย่าลืมนะครับผมใครที่เล่นเกมนี้อยู่ฮะการดัน wave เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เอาแล้วโจ๊กเกอร์โดนเปิด
จับไปแล้วงัดมาแล้วใส่ ulti โอ้เรียบร้อยวีล่าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงฮะโกโจซาโตรุฮะ
เราก็สี่ตัวมาโอ้โห ไม่ธรรมดาคือ ทุกอย่างมาเพื่อเธอเลยนะครับโจ๊กเกอร์เมื่อกี้ก็คือแบบสี่ตัวเอาคนเดียวเลยกับการแบบ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้คลิปยังดันสูงกันอยู่นะฮะ
ไม่สนแล้วครับไอ้ YeeBai บอกว่าตัวเดียวก็จะเอา
ไม่เป็นไรฮะ YeeBai ทำถูกแล้วต้องคนเกมตามคุณต้องเดินหน้าฮะ
แล้วครับบัฟฟ้าครับเป็นของฝันในไกลไปถึงแล้วปลาเช็คเต็มหัว
แล้วไป ยังไง โอ้โหดูคิกซี่ดิ
อีกสี่อ้าววันนี้กระโดดมา เอาแล้ว
อันนี้ไม่เช็คพุ่มครับไม่มีอะไรครับเขาเช็คพุ่มครับ
ครับผม เอา มังกรน้อยนี้ เอาไง
ยังไงจะได้ไหมทางฝั่งฝันให้ไกลจะได้ไหมเอาทางกระ YeeBai มาแล้ว
ยังไง จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ทาง
YeeBai มาแล้ว
YeeBai มาแย่งครับ
แย่งครับ
แย่งไปอ้าวแล้วกระโดดยกขวาแล้วดราก้อนได้โอ้โห
เอานาคอสเอานาคอสได้เลย โอ้ย
ไม่ได้คิวแต่ได้ใจครับลูกเมื่อกี้
โอ้ยไม่ได้คิวแต่ได้มังกรฮะ
แล้วดูฮะแล้วดูไอเด็กนี่อ้าวมึ
ไอ้นี่ก็แอบจะแอบเอาป้อมอย่างเดียวอ้าวเรียบร้อยผมมารอดไหมวะรอด
งเจอดักแล้วมึงเจอ มอบ ไหม
ผมมารอดผมมารอด
รอดไม่รอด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 ไม่รอดแต่มี
อ้าวผม ยังไงอ้าวเราข้างหลังเข้ามาข้างหลังเข้ามายังไงข้างหลัง
เอายังไง เอามา ข้างล่างเอา
ยังไง ข้างหลังเข้ามายังไงแพนด้าแพนด้าบุกไม่ได้บุกไม่ได้
ยังไงแล้วก็อู้ เอ้ยแล้วก็ไปก็เข้าไปตามไปเข้าไปบ้านเราเลยเรียบร้อย
เฮ้ย เรียบร้อยสกัดตายไปแล้ว
สกัดตายไปเอายก
ยังไงแล้วโยกมาดันมายังไม่มีใครทำ damage
จังหวะนี้ ยังไม่ได้แล้วโจ๊กเกอร์ยิง
แล้วโจ๊กเกอร์ยิงเข้าไปไม่โดนใครครับโจ๊กเกอร์โอ้ย
โอ้ย เบี้ยวไปหน่อยครับโจ๊กเกอร์
เกือบไปนะฮะสำหรับทางฝั่งเบาดำแล้วก็
YeeBai ฮะเกือบเมื่อกี้เกือบเสียให้โจ๊กฮะ
แพนด้าฮะ โจ๊กจะได้2ตัวเลยนะผมดูอะ
นั่นน่ะดิจะได้จั่วมาได้9ครับบอด
ฮะเดี๋ยวผมขอไว้ฮะ
<laughs>
เข้าน้ำแป๊บนึงฮะ
อ้าวมาชมเกมกันต่อครับกับ YeeBai ครับตอนนี้เกมดำเนินการมาที่ 14 นาทีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วง late game แล้วนะครับผม ทางฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับก็เดินเกม2เกม3แล้วนะจังหวะนี้ปาเช็คมาโอ้โห แล้วแพนด้านี่เลือดหายไปครึ่งหลอดเลยนะครับผมYeeBai จะแก้รับมือยังไงครับ YeeBai จะรับมือยังไงกับจังหวะนี้ YeeBai รับมือยังไงครับผมแต่ว่าทางฝันให้ไกลไปให้ถึงก็ ยังไม่รีบนะครับยังเล่นแบบ play safe อยู่เพราะจะรอ Dark Slayer ตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับ ทางฝั่งของฝันให้ไกลครับก็เข้า Dark แล้วครับคุณเต้ย แล้วไงต่อฮะ เรียบร้อยครับ Dark ตรงนี้เป็นของฝันแล้วครับ โอเคครับ YeeBai จะเล่นยังไงครับ YeeBai จะบุกหรือจะรับครับ ข้างบนน่าจะเอาป้อมมานะ เลนบนนะก็ได้เลนบนไปแล้วครับแต่ว่านาคอสอ้าวแรกแล้วก็มีคนโดนโอ้แล้วคิกซี่ไปแล้ว แล้วตาม โอ้โห ถอยไม่ทันครับถอยแทบไม่ทันครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ก็ปล่อย มังกรออกมาทางเลนบนแล้วครับ โอ้โหแย่เลยครับไม่มีตัวจ่าย damage ครับ เอาแล้วฮะโอ้แล้วแบบ เอาแล้วฟิกขึ้นมาเบียร่า เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วข้างบนคลิปก็ดัน เอาแล้วเบาเราดันขึ้นมา เล่นได้ไหมเล่นได้ไหมแล้วแพนด้าโดดเข้าไปไม่มีอะไร เราหุบมังกรอยู่ฮะเอาแล้วก็เดินเข้ามาโอ้โห แล้วก็ เอาไปอยู่แล้วครับผมหมดทางแล้วครับตามด้วยได้โกดแกจังหวะนี้ยังอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมเข้าได้ไหมสลิมมาสลิมมาแล้วแล้วก็จบไป โอ้ไปทางฝั่งฝันได้ไกลไปถึงนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
โอ้โหสุดมันจริงๆครับเกมนี้
และในวันนี้ฝันของพวกเขาก็ไปถึงจุดหมายแล้วนะคะ
เดี๋ยวครับขอมอบ งานหลักให้พิธีกรกลางนะครับผม
เหลืออีกเกมนะคะเราจะแข่งขันกันในรอบ เหลืออีกเกมหนึ่งนะคะ เราแข่งขันกัน 3 ใน 5 เกม ตอนนี้ฝันให้ไกลไปให้ถึงนำไปแล้ว 2-0 นะคะ เหลืออีก 1 เกมถ้าชนะนะคะ วันนี้ฝันให้ไกลไปให้ถึง ก็จะได้เป็นแชมป์ในรายการแข่งขัน EDU Arena of Valor Tournament ในวันนี้นะคะ